สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องน้องๆ Baby Monster นะคะเป็นไงบ้างคะทุกคน ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องๆทั้ง 7 คนที่ได้เดบิวต์ด้วยกันนะ ก็เรียกได้ว่าอั้นกันมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะคะ ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะ ก็ยังไม่ผิดคาดนะคะเพราะว่า มันก็มีสัญญาณหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตอตอใช่ไหมคะ ที่ยังคง active ทั้ง 7 คนนะ แล้วก็ยังมีคนเห็นน้อง ๆ อยู่ในYG อยู่นะคะ ก็มันมีสัญญาณมาบ่งบอกหลายอย่างมากถึงแม้ว่าอย่างจะย้ำว่ามันจะต้องเหลือแค่ 5 คนนะ แต่วันนี้ก็เฉลยแล้วค่ะ ตอนแรกนะคะ ก็จะเล่าตั้งแต่ต้นนะคะว่าอย่างมาพร้อมกับบอร์ด 1 อันนะ ก็ทั้งหมดก็จะมีแค่ 5 ช่องนะคะ แล้วอย่างก็บอกว่าเขามีการ์ดทั้งหมด 7 ใบนะคะ ก็โชว์ให้ดูนะ แล้วก็เขาจะหยิบคนที่ถูกเลือกขึ้นมาติดบนบอร์ดนั้นนะ ก็คนแรกที่เขาหยิบขึ้นมานะคะ ก็ไม่ผิดคาดค่ะ นั่นก็คืออายอนนั่นเองนะคะ ก็เอามาแปะไว้บนบอร์ดนะ ก็ไม่ผิดคาดค่ะ เพราะยังไงก็ต้อง1ใน 5อยู่แล้วนะคะ คนที่2ก็คือรุกะค่ะ ก็อันนี้ก็ไม่ผิดคาดเหมือนกันนะคะ เพราะว่า EP ล่าสุดเนี่ย charisma ของรุกะนี่แรงมากเลยนะ คนที่ 3 ก็คือชิคิต้าค่ะ แล้วก็คนที่ 4 ก็คือฮารัม จริงๆเนี่ยแอดคิดว่าจะเป็นโรล่าด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเป็นฮารัมค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนั่นก็คือน้องแพรนั่นเองนะคะ ก็คือภาริตานะคะ ก็ได้เข้ารอบนะ มีเด็กไทย 2 ใช่ไหมคะ เกาหลี 2 แล้วก็ญี่ปุ่น 1 นะ ก็ทำแม่ๆใจแป้วใจหายใจคว่ำนะคะ ก็แอบร้องไห้น้ำตาซึมอยู่นิดนึงนะ ก็ทุกคนก็อยากให้เดย์ครบ 7 คนใช่ไหมคะ ก็พอประกาศครบทั้ง 5 คนใช่ไหมคะ อย่างฮยอนซอกก็ได้บอกเหตุผลที่เขาได้คัดอาสากับโรล่าออกนะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าคนแรกที่เขาคัดออกก็คือโรล่าเนี่ย ก็เพราะว่าโรล่านั้นยังเด็กค่ะ แล้วก็เขามีวงที่จะ เตรียมอีกวงหนึ่ง ซึ่งเป็นวง 6 คนนะคะ แล้วเขาก็อยากให้โรล่าเนี่ยเป็นนักร้องนำของวงนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของอาสาค่ะ อย่างก็พูดจากใจเลยนะคะ ว่าตอนแรกเขาคิดว่าอาสาเนี่ยทำได้แค่แรปอย่างเดียวนะ แต่พอรายการออกไปใช่ไหมคะ มันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าอาสาเนี่ยก็มีความสามารถรอบด้านนะ ทำให้เขารู้สึกปวดใจนะคะ ที่ได้คัดน้องออก แต่ว่าอย่างก็บอกว่าจริงๆในใจของเขานะคะ มีความตั้งใจแล้วก็วางแผนมาหลายปีแล้วว่าเขาจะไปสร้างวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วก็จะให้อาสาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่นั่นนะคะ แล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้นะ ถึงต้นปีหน้านะคะ ตามแผนที่อย่างฮยอนซอกได้วางไว้นะ แหมก็พูดดีไปอีกนะคะ เหมือนกับว่าเขาคัดไพ่ดีไว้เพื่อที่จะไปเริ่มวงใหม่อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ใดๆก็คือเปิดเป็นเบมอนทั้ง 7 คนแล้วไง ทุกคนก็ไม่อยากให้แยกจากกันถูกไหมคะ ส่วนตัวแอดก็เหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยเราก็ปักเมนแค่คน 2 คนใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราดูLast Revolution เนี่ยค่ะ แต่ละ EP ที่ออกมาค่ะ ทุกคนคือไม่มีใครไม่หลงรักเด็กทั้ง 7 คนถูกไหม พูดแล้วก็เสียงสั่นนะน้ำตาจะไหลจริงๆนะทุกคน ก็อยากให้เดบิวต์ด้วยกันทั้ง 7 คนแล้วอย่างเนี่ยตอนแรกบอกว่า 5 คนนั้นนะคะ เขาก็จะผลักดันให้เป็นวงระดับโลกนะคะ ให้ได้เหมือนที่ผ่านมานะ แล้วพอบอกเหตุผลในการคัดออกนะคะ ก็อยู่ดีๆก็มีคำถามขึ้นมาใช่ไหมคะ ว่าทำไมถึงใช้เวลาถึง 2 สัปดาห์ในการที่จะประกาศสมาชิกใช่ไหมคะ อย่างยอนซอกก็เลยบอกว่า เขาได้รับเสียงเรียกร้องจำนวนมากนะคะ เพื่อที่จะให้เดบิวต์ทั้ง 7 คนนะ เขาบอกว่าประมาณ 98-99% เลยนะคะ ที่บอกว่าอยากให้เดบิวต์ทั้งหมดนะ มันก็เลยทำให้เขาสับสนค่ะ และเริ่มลังเลว่ามันถูกต้องใช่ไหมที่จะทำตามแผนเดิมที่ได้วางไว้ แล้วก็มีคำถามขึ้นมาใช่ไหมคะ ว่าทำไมความคิดเห็นของแฟนๆเนี่ยทำให้เขาลังเลนะ อย่างฮยอนซอก็เลยบอกว่าในช่วงต้นของ YG ใช่ไหมคะ เขาก็ได้ก่อตั้งทีมที่ชื่อว่า YG Family นะ ก็การตั้งทีมนี้นะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อได้มาออกอัลบั้มด้วยกันร้องเพลงด้วยกัน แล้วก็จัดคอนเสิร์ตด้วย มันไม่ใช่แค่การรวมตัวของศิลปินที่มาอยู่ด้วยกันนะ แต่มันหมายถึงคนดูด้วยเหมือนกันนะ ที่ต้องการที่จะดูรายการนี้แล้วก็ตั้งใจรอนะ เขาก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่า YG Fan นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาคิดว่า YG Fan ต่างหากที่เป็น YG Family ที่แท้จริงนะ ก็คือไม่ใช่แค่ศิลปินที่มารวมตัวกันนะคะ ก็รวมถึงแฟนๆของศิลปินด้วยนะ หลังจากนั้นค่ะ อย่างฮยอนซอกก็ไม่พูดอะไรมากอีก ก็ยกบอร์ดขึ้นมาอีกอันนึงค่ะ เป็นบอร์ดที่มีรูปน้องทั้ง 7 คน แล้วก็พูดสั้นๆแค่ว่าดังนั้นเราจะพาพวกเธอไปพร้อมกันทั้ง 7 คนนะ ก็เชื่อว่าถึงตรงนี้นะคะ หลายคนก็คงหายใจหายคอโล่งเลยนะ ก็คงจะดีใจใครกรี๊ดเนี่ยยอมรับมาซะดีๆนะคะทุกคน แอดก็เป็นคนหนึ่งที่กรี๊ดนะคะ แต่กรี๊ดในแชทนะ <laughs> แล้วก็อย่างฮยอนซอกก็ได้ทิ้งคำพูดไว้ค่ะว่าทั้ง 5 คนเนี่ยคือคนที่ YG เลือกใช่ไหมคะ แต่อาสะและโรรานะคะ คือสมาชิกที่แฟนๆทุกคนเป็นคนเลือกนะคะ อู้พูดดีตบมือ <laughs> ก็ในที่สุดนะคะ ก็เป็นเอกฉันท์สักทีนะว่าน้องๆทั้ง 7 คนนะคะ ได้เดบิวต์นะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกด้อมนะ เราไม่พูดว่าทุกด้อมดีกว่านะ เราคือด้อมเดียวกันถูกไหมคะ สัญญานะคะว่าเราจะรักกันและเราจะไปด้วยกันไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งเหล่าแบ่งเมนนะ เราจะเป็นด้อมบรรยากาศที่สร้างบรรยากาศที่ดีและสวยงามแล้วก็มีแต่เชิงบวกนะคะทุกคน ก็เตรียมตัวกันให้ดีค่ะ อย่างบอกว่าอีก 4 เดือนนะคะ ไม่เกินฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะคะ ก็ไปดูมาแล้วก็น่าจะประมาณช่วงที่ Blackpink ก็ใกล้หมดสัญญาเหมือนกันนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ รับแรงปะทะของ Monster ทั้ง 7 ได้เลยนะ ส่วนพี่ใหญ่นี้เรามาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าต่อสัญญาหรือเปล่านะ ก็ทุกคนก็คงมีคำตอบในใจของแต่ละคนแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่อยากจบเลยอะทุกคน อยากพูดต่อแต่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็คลิปมันจบแค่นี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกจะเอามาให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย